สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวไกลหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำลาบเป็ด สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่ค่ะ เนื้อเป็ดสับละเอียด ในส่วนของหนังเป็ดเนี่ยเราจะแยกไว้เดี๋ยวเราจะนำไปเจียวค่ะ แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ซอย ต้นหอมซอย พริกขี้หนูสวน ใบมะกรูดซอย หอมแดงค่ะ ใบมะกรูด พริกขี้หนูแห้ง กระเทียมจีนซอย น้ำมะนาว น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น หอมแดงซอย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำหนังเป็ดเนี่ยไปเจียวก่อน ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่หนังเป็ดลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะเดี๋ยวหนังเป็ดเนี่ยเขาก็จะคายน้ำมันออกมาตอนนี้หนังเป็ดก็สีเหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟแรงขึ้นเลยค่ะ เพื่อรีดน้ำมันออก เราจะให้เป็นสีเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ค่ะ เร่งไฟนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ น้ำมันที่เหลือจากการเจียวหนังเป็ด เดี๋ยวเราจะนำหอมแดงและกระเทียมไปเจียวต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ หอมแดงค่ะ หอมเจียวค่ะ เราเจียวให้เป็นสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ กระเทียมต่อเลยค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วก็พักไว้ก่อนเลยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ใบมะกรูดกับพริกขี้หนูแห้งค่ะ เอาพริกแห้งกับใบมะกรูดขึ้นเลยค่ะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ เรานำหนังเป็ดลงทอดอีกรอบนึงค่ะ เขาจะได้มีความกรอบ ทีนี้เราเปิดไฟแรงเลยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เนื้อเป็ดที่เราสับไว้เราจะนำมาลวนค่ะ เนื้อเป็ดนะคะ ตอนที่เราล้างเนี่ยเราเคล้าด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานำไปสับตอนที่เราสับเนี่ยเราก็ขยำกับใบมะกรูดนะคะ เพื่อลดกลิ่นสาบของเนื้อเป็ด ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ โอเค เราก็รวนเนื้อเป็ดสุกแล้วนะคะ เราไปเตรียมลาบกันต่อเลยค่ะ เรามาลาบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ พริกป่น ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ น้ำปลา สองช้อน น้ำมะนาว ลาบนะคะ ก็จะต้องมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ เค็มตามเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลย เราใส่น้ำมะนาวไปประมาณสามช้อนโต๊ะ นี้เราก็คลุกเคล้า ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หอมเจียวค่ะที่เราเจียวไว้ กระเทียมค่ะ นี่ค่ะเพิ่มความแซ่บ พริกทอดใบมะกรูดทอด ปิดท้ายด้วยหนังเป็ดค่ะ กรอบๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาบเป็ดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ